ห้ามพลาดคลิปนี้ ธุรกิจแบบไหนที่สรรพากรมีโอกาสลงพื้นที่ตรวจสอบ หลายคนเข้าใจว่าสรรพากรจะเข้าตรวจเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ความเป็นจริงคือสรรพากรไม่ได้ดูที่ขนาดของบริษัท แต่ดูที่ความผิดปกติของข้อมูล หากข้อมูลทางบัญชีและภาษีไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของธุรกิจ ระบบจะสามารถจับสัญญาณได้ทันที ต่อไปนี้มาดูลักษณะธุรกิจที่สรรพากรจะจับตามองไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะธุรกิจที่มีรายได้โตนะ แต่ภาษีไม่ได้ไปด้วยกัน ธุรกิจที่มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกปี แต่ยอดภาษีที่ยื่นกลับใกล้เคียงเดิม หรือเพิ่มขึ้นน้อยผิดปกติ นี่คือหนึ่งในสัญญาณสำคัญที่ได้ทำให้กรมสรรพากรนั้น เริ่มตั้งคำถามว่าตัวเลขของเราเนี่ยสะท้อนความเป็นจริงหรือไม่ เงินเข้าเยอะแต่เอกสารไม่ครบ เมื่อเงินเข้าออกบัญชีจำนวนมาก แต่เอกสารรายรับรายจ่ายไม่ครบถ้วน หรือบัญชีไม่ตรงกับความเป็นจริงของธุรกิจ เมื่อถูกตรวจสอบ หากไม่สามารถอธิบายที่มาของตัวเลขได้ ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นในทันที พฤติกรรมทางภาษีที่เพิ่มความเสี่ยง การยื่นภาษีล่าช้าเป็นประจำ การแก้ไขแบบภาษีย้อนหลังบ่อยครั้ง หรือการเปลี่ยนผู้ทำบัญชีโดยไม่มีระบบต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้อาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่ในมุมของสรรพากรถือเป็นพฤติกรรมที่ต้องจับตามอง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ สะท้อนให้เห็นว่าการวางระบบที่ดีเนี่ยทำให้การตรวจสอบไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว การเกิดของคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้บอกว่าสรรพากรนั้นน่ากลัวแต่อย่างไร หากเราทำอย่างถูกต้อง มีสำนักงานบัญชีที่ดูแล มีการเก็บเอกสารครบถ้วน ดังนั้นนะครับ วันนี้ให้ AccProTax ช่วยดูแลบัญชีและภาษี ด้วยแนวคิดที่ว่าทำให้ถูกต้องตั้งแต่โครงสร้าง เพื่อลดความเสี่ยง และสร้างความมั่นใจในระยะยาว AccProTax เชี่ยวชาญด้านบัญชี และการวางแผนภาษี การจดทะเบียนบริษัทและหจก.ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ ก่อนรับบริการติดต่อเราได้เลยที่ 02 124 3062 นะครับ